สวัสดีครับผมอยู่กับทำมึนเหมือนเดิม ตอนนี้ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้ว ไม่ดิ4แล้วที่ไม่ได้ถ่าย โอเค
วันนี้เราจะไปไหนครับโชเฟอร์
วันนี้จะไปไหนก่อน
ไปกาญจนบุรีครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปชักว่าว
เรียบร้อย
อย่า
อะไร ควาย อะไรมึงไม่ไปขี้กับเพื่อนเหรอตอนนี้ 11 โมงแล้ว 11:10 แล้ว เฮียยังไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลย
ครับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ปั๊มบางจากที่ เฮียอยู่ไหนวะตอนเนี้ยกูอยู่ไหน
อยู่ข้างมัดศูนย์มาด้า
ไปซื้อของกินดีกว่า ไปซื้อของกินเพื่อน
รอพวกคุณผู้หญิงกัน
จำไม่ได้อะไรวะ ฮะ มึงคิดว่ารถมึงใหญ่เหรอ คิดว่ามึงขับรถใหญ่มึงเท่เหรอบ
นไรตี
เชื่อดิเกรถกูเล็กแต่ขับ เว้ย
ถึงแล้วนะครับ อยู่ไหนไม่รู้ครับ
จริงครับ
อันนี้เราต้องไป
นี่ดูวิว วิวครับวิว
เราต้องไปหา
น้ำยังใส อุ้ย นู่น มันอยู่เป็นฝูง
กูได้เล่นน้ำแล้วล่ะ
น้ำเย็นนะวะ อุ้ยน้ำอย่างเย็น
ก็ลงได้ถึงนั่นแหละ ลงถึงศาลานั่นแหละ
มันถึงตีนศาลาไหมพี่น้ำ
อันนี้ก็คือวิวบรรยากาศ
วันนี้ไม่ถึง
ที่พักของเรานะครับสำหรับค่ำคืนนี้อีก2 วัน แล้วก็มีวิวหมอกให้ดูช่วงเย็นก็ยัง
ช่วงนี้หนาว
ครับผมหนาว
2 ทุ่มก็โอ้เริ่มหาเสื้อ
ลมแรงไหมพี่ที่นี่
ไม่เท่าไหร่
ไม่แรง
แต่เย็นหมอก
แล้วเรามาถึงที่พักแล้วนะครับ
เป็นไงดูบรรยากาศรอบๆนะ
ไอ้นกไอ้เอา
ไอเอ๋
นี่ไอ้นกอยู่นี่ดิ
ไอเอ๋
เดี๋ยวกูตีด้วยนี่ให้
เฮ้ยอย่าเพิ่งสอนเร็วดิจำไม่ได้
บ้านมึงอยู่ไหนก่อน
บ้านผมอยู่นู่นนะบ้านหลังสีเขียวบ้านผม
พอดีอันนี้น่าจะ
เดี๋ยวเรากางเต็นท์เสร็จแล้วพูดดิ
ครับอุ้ยอุ้ยเชี่ย
ทำไมมีแสงอ่ะ
แฟด มันมืดหรือเปล่า
นี่จะมาย่างไส้กรอกกินครับ นี่ครับไส้กรอก เอามาลมควัน
ไหนอ่ะนำดิ
นี่ครับนี่ครับ
ลมฐาน
ดิกโต้
มึงแดกนะมึงอย่าทิ้งนะไอ้สัตว์
มันหลุดอ่ะเหน็บตรงนี้ได้ไหม
เอาอะไรเซเว่น
เออแย่เข้าไป
ครับผม
เอ้ยบังโอโอ
มึงส่งให้เพื่อนมึงปะเนี่ย
กูส่งให้ตลอด ครับ ร้อน
แบมบู
What?
ดูมันใช้นกหวีดทำมันนี่เด็ก
เสียเลยอย่างนี้รู้เลยเออ
ไม่ได้บังคับเลย
เมื่อกี้มาเรียกกู
เรียกว่า
เมื่อกี้กูไปอาบน้ำแล้ว แล้วมึงก็บอกว่ามึงมาทำหน้าที่มึง มึงเป็นคนบอกไอ้บอส
ขอไส้กรอกหน่อยดิไส้กรอก
ตรงนี้มันอุ่นดีว่ะนะ
ไม่เอา
ร้อน
กูจะตายหายอยู่แล้ว
เวลาเดินเวลาเดิน
ไอ้บอส
อะไร เอ้า
มึงเดินถามไปยัง
ยัง
ถามว่า โลมึงอะ ถามว่าอะไรดีวะ
เห็นปะ
มีแต่จ้าจ๋า
เฮ้ย เห็นอยู่ ไป
มึงจะตกเขานะ
เฮ้ย เอ้า
นี่
ไปเร็ว ไปด้วยกัน คาราวาน
ไปไหนอะบอส
อยู่นี่ไง ไปห้องน้ำ รู้อยู่เอาให้มันเลย
ไปไหนอ่ะจะตกบันไดอยู่แล้ว
เฮ้ย ไม่มีบันได มันเป็นภูเขา
โอ้ใช่ อย่าเดินไป
ทางละทางชัน ทางชัน มองไม่เห็นอะไรเลยต้องถ่ายไว้ทำไมเนี่ย ก่อนจะทำอะไรอ่ะ
แน่นอนแน่นอนแนวตั้งก่อนแนวตั้ง
เฮ้ยผมเหมือนอยู่ต่างประเทศอ่ะ
ต่างประชาติเหรอ
เออ
ใครชอบพูดวะ
10 วินะ10 วิ
มันจะ
โน้หันมาหน่อยดิ พูดดิ
สวัสดีครับผมนีโน่
เยเทชา
คืออยากจะบอกว่าเราไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นกันครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ ในเวลาเที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่ง เราก็ได้ดูดาวเล่นเล่นเกมกันไปแล้วครับ ตอนนี้เพื่อนกำลังจับกลุ่มนั่งคุยกันอยู่ในโซนทางโน้น ซึ่งเราทำอะไรกันนั้น เรากำลังทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมให้เวลามันพาไป ให้โอกาสมันนำพา เหมือนเวลาที่เจอเธอ ครับผม
ครับตอนนี้ ตอนเช้า มาหาอะไรปิ้งกัน
ปิ้งอะไรกินกันครับ
ว่าจะปิ้งแฮมไก่กินครับ
ของเหลือของเหลือเมื่อวาน
สวยมากเลย
อันนี้เรามาที่น้ำตกกันเหรอ
แล้วกูใส่เสื้อดีนะ เหมือนแบบ เป็นเจ้าหน้าที่ทุ่งสวรรค์หน้า
หาสิงโตสิงโต
รับเกินน้ำตก
ร้อนอ่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็กลับมาพบทำมึนนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของทริปกาญจนบุรีของเรานะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกันไปที่ น้ำตกตาดสะเดา
เย้
แต่งตัวเหมือนตีกอล์ฟอ่ะ
น้ำตกตาดสะเดาครับ เราต้องจอดรถไว้ข้างหน้าก่อน จ่ายค่า 20 บาท แล้วเราต้องเดินเข้าไป ไม่รู้ว่ากี่นาทีเหมือนกัน เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ เราก็กำลังจะเดินกันไปเรื่อยแล้วก็ศึกษาพันไม้ธรรมชาตินะครับ ดูป่าดูวิว รับลมชมแดดนะครับผม ก็เดินกันไปเลย
ไปเลย <laughs> ไอ้เหี้ยถ่ายไม่ได้
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตก ดอกสะเดาดาวสะโดโดสะเด นี่ก็คือเป็นบรรยากาศตรงที่เล่นน้ำนะครับ คุณผู้ชมสามารถมองเห็น เชือกที่เอาไว้ห้อยโหนปีนเป็นลิงทาซานได้นะครับ แล้วก็จะมีแอ่งน้ำให้เล่นแล้วก็มีตัวเนินหน้าผาน้อยๆให้โดดสำหรับเด็กเล็กนะครับ แต่เด็กใหญ่ไม่แนะนำนะครับ ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อดีกว่า
หายยังอ่ะ
หายแล้ว
กูร้อนเนี่ยมีเหี้ยอะไรเนี่ย
น้อยๆน่ารักเชียว ไปนะขึ้นไปกัน
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย และอย่างที่ทุกคนก็เห็นนะครับ รูปที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็คือบรรยากาศของน้ำตกตาดสะเดา ก็มี ให้เดินทางไม่ไกลมาก ผมคิดว่าประมาณ 300 เมตร เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลไว้ให้ครับ
เดี๋ยวครับ
ครับผมแล้วก็น้ำตกก็จะมี หลาย ๆ ชั้นก็เดินขึ้นหน่อย แต่ว่า ตอนนี้ช่วงนี้เป็นเดือน ธันวาคมน้ำมันจะน้อยหน่อยครับ เดี๋ยวเราอาจจะต้องมาช่วงใหม่ นี่เราก็ลืมถ่ายนะครับ เราอยู่ร้าน อะไรครับ
จะหมดแล้วน้ำซุปมาแล้วอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินน้ำซุปมาแล้ว
ไปจะหมดแล้ว
โทษทีเป็นคนกินเร็ว ทำอะไรนะ
นี่นะครับไอติมกาญจนบุรี
มองไม่เห็นมองไม่เห็นเดี๋ยวไปหน่อยเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวก่อนไป
ไอติมกาญจนบุรีนะ
อร่อยนะ
39 บาทแปลของมึงก่อน
นี่ครับผม กินดิ
มาเดี๋ยวมาดู หวานจริง
มาอร่อยเฉย
ยังไม่ทันได้รสชาติเลย
หาอะไรด้อม เราทำอะไรอะ
กูมีแต่ควย ควยที่กูให้มึงไม่ต้องเอามาคืน
กลับแล้วครับกำลังเดินทางรอเพื่อนๆ น้ำ
ช็อกโกแลต
ระเบียงนา
อ๋อ กูนึกว่ามึงคุยกับใคร
อยากจะมีบทไงอ่ะ
ครับผม เราไปเจอกันที่บ้านไอ้โหนง